เทพแห่งเกม GG ไปรับชมกันเลยครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหรือพี่ๆน้องทางบ้านด้วยนะครับ มาพบกับช่องเทพแห่งเกม GG นะครับ วันนี้ ผมจะมาเล่นเกมอะไรวะ ทุกคน น่าจะคิดว่าเป็น เกม Minecraft แต่ไม่ใช่ ดู แค่ดูก็รู้แล้วไม่ใช่ Minecraft เนี่ย แล้วโฆษณาก็มาเหมือนเดิม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอไปปิดเน็ตก่อน โอเคกลับมาแล้ว โอ้โห ปิดเน็ตไม่ได้อะ ตอนนั้นผมปิดเน็ตแล้ว ผมเข้ามาใหม่ แล้วมันบอกว่า ไม่มีอินเทอร์เน็ตจะโอ้ยเกม ที่ไม่มีออนไลน์ขนาดนี้ยังจะต้องมีเน็ตอีกแล้วมันเนี่ย เดี๋ยวถ้าผมเล่นไปสักพักเดี๋ยวก็มีโฆษณามา นั้น เราไปเล่นกันเลย เกมอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ขึ้นโฆษณา โอ้ยปิดเน็ตก็ไม่ได้ ข้าม ข้ามเลย เป็นเกมอะไรนะ เกมที่จะให้กดไปเรื่อยๆ กดขุดเนี่ยไปเรื่อยๆ ตอนนี้ถึงเลเวล5แล้ว ด่านที่5ซื้อคนก่อน คนเยอะครับ อ้าว ลืมเปลี่ยน skin เหรอ อันนี้ไงต้อง skin นี้ มันไม่ save ให้เลย เอา
Yesterday I saw a girl
โอเค เดี๋ยวผมข้ามไปเลย
What? She
โอเคตัดข้ามโฆษณามาแล้ว นี่ อัปเกรด ซื้อ สลับกันไม่ได้อีก กดไปเรื่อยๆนั้นผมจะ speedrun เลยแล้วกัน มา speedrun
เอาโฆษณา
โอเค หาย speedrun แล้ว แล้วก็กลับมาที่โฆษณา ข้าม โอเค เราได้ข้ามมาแล้ว ขุด ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ นี่ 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 แล้วก็ซื้อ แล้วก็ซื้อ ขุด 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 ถ้าถึงเลเวลด่านที่ 6 เมื่อไหร่ผมจะจบคลิปในทันที ขุดไปเรื่อยๆ โฆษณาอีกแล้ว ข้าม โอเค มาละ สปีดอยู่ที่เลเวล 17 แล้วเนี่ย ใกล้ละ ใกล้จะด่าน 6 แล้ว เฮ้ย มีเพชรด้วย โฆษณาอีกแล้ว ใกล้จะจบอยู่แล้ว โฆษณามา เดี๋ยว เอา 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 อะไรกันครับเนี่ย อันนี้ให้ทำอะไร อ๋อ อะไรเนี่ย ผมไม่รู้เลย ให้ต้องทำอะไร หรือต้องรอ อะไรค้างแบบนี้ไม่ใช่ขึ้นโฆษณาเหรอ อ๋อ ไม่ขึ้น เอาสิ โอเค ด่านที่ 6 แล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จบคลิป